ครับ ไปลงแหครับ
งานนี้ร่วมเจ้าภาพน้ำเรือครับ
ลงแหลงปลาครับ
เข้าได้หารใช้ทำนี่
บ้านหนองแค
1 2 3 4 5 6 7
การหารแพครับ
10 11 12 13แพ13แพ
การหารแพครับ
ฟังสองสาม หนึ่งฟังสามคนครับมีสองคน 1 2 3พี่น้องเด้อช่วงจะฟังเบิ่งเด้อผู้ใดมาติดแกมเฮาน่ะ คือเพิ่นบ่ได้เสียเงินเอาเปรียบเฮาเด้อ โอ้ยข่อยเว้า
<laughs> มาตรฐานครับมาตรฐาน
อยู่แพ13 ฟังสามคนครับ
การหารครับการหาร
คันผู้ไหน
แพ13แพ
แกมเฮา
ยืนฟังสาม
เอาถาไปซื้อเราปรับเพิ่นเลย ผมสิบอกได้ปรับบ่ปรับหลายปรับเพิ่น200พ่อ ผู้ใดอยากมาตึกนี่บ่เสียเงิน500นี่ผมเอาเพิ่น200เอาลูก บอกพ่อใจ
ใกล้ได้เวลาแล้วครับ
ดึงทุนขึ้นไปลูก
ตุ้นขึ้นแล้วครับตุ้นขึ้นแล้ว
ดึงสาวขึ้นไปแล้วก็ดึงมาฟังไม่ลูก ดึงป้อมพร้อมขึ้นพ่อที่เปิด
แพ13แพ
ฟังสามเป็น16ถ้าเกิน16ผู้ใดอยู่ไกลผู้ใดว่าตึกฟรีนั่น บอกข่อย
ข่อยเฮ็ดหยังมัน
ข่อยที่บอกคนตึกอีกสามคน
<laughs>
เอาหนึ่ง
เอานับแล้วครับนับแล้ว
ขอมานับถอยหลังก็มือดอกขอนับเดินหน้า
นับฮอดไสมัน
นับฮอดหาเลย อาดความไปนี่
เอาหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้ว
ตึก
เตึกวะนี่ บาทแรกแหกมันครับ เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งทาสวยครับ
เอาตึกกันแม่
อู้ปลาซอยหน่อยครับฝงยาวๆเลย <laughs> พี่มันมาพี่แล้วพุ่น เอาสองเส้นหาลงสองเส้นหาลงบ่นี่ มาแล้วเอื้อนมาแล้ว
มวยฟังนับแล้วครับมวยฟังเนี่ยที่หกคืนนี่น้องเนี่ย
ฟังกหารซ้ำกันแหละครับพี่น้องครับ
โอ้ยปลาสองเส้นต้น
สองเส้นหาเวิร์ดกินคือเพิ่นว่าล่ะครับ
ถึงมาเถิด
หับไหลมาหับไหลมา
มันคือวันหอยหอยโสน
จอบอนเด้อ
เนี่ย
นี่พี่น้องครับ
โอ้ยถ้าบ่ซื้อบัตรกระจอบบอนเยอะ <laughs> ครับปันนี้ให้ลูกคิดเนี่ย
ฮึบ โอ้โหปาดสีครับจอมสีก ครับบานแล้วครับ ต่อไปเบื้องห่าวครับเป็นไงครับ
ผู้ใดหาก้อนมวยไปแง่งปักได้ไหม อ๋อ ไอ้ตั้ม
มีต่ำมีนั่นไหมครับ
ไม่ปลาขอใส่
<laughs> ใส่สอบนี่
ของไปใส่ของ
ไอ้กิ่งตกน้ำเลยของบ่ได้
แม่เจ๊ เจ๊เจ๊ นี่
โอ้ของใหญ่เลยครับ
ได้เต็มของนี่คอยก็มี
เต็มนี่กับพ่อแล้วคุณว่า ฮึบฮึบ
ปลาไปไหนเบิดเลย
เฮ้า เฮ้า
คือว่าตำแหกตัว ว่าถือไอ้ต้อมมึงไงไม่จะไม่
เออเราแรกเอาไม้ขึ้นก่อน
ตายกู
อันนี้โอ้สองเส้นหาอีหลีตัวนี้ โอ้ปลานั่ง นี่แหละครับ
ตายไป ปลานางห้าครับปลานางห้า
โอ้พี่น้องครับ ปลานั่งสวยๆงามๆครับ
แยง
รุ่นสองเส้นหา เอิดบ่แล้วเด้อครับมื้อนี้ <laughs> โอ้พุ่น
บักไอ้ปากบ่ได้
<laughs> พุ่นปะตอง
อาจมาใส่กุญแจหนักอวรนอความรักมันสร้างเป็นไปได้พะนางเอ้ย
<laughs>
คอยได้หาปะ
ต้องสิได้หลายกว่า
ไปที่แล้วไปที่ตึกน้ำมู
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ว่าสิได้ตึงน้ำมูอีกว่าบ่บานนี้พะนะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
ปวดบ่แล้ว ไม่ต้องลงมา
โอ้ยพุ่น
ลงมาได้จับกินบีแต่ใส่ละ
เนี่ยพ่อใหญ่เราสิจับกินบีเด้ยายเขาสิจับกินบีเด้อนี่
ตึกบาทละโล
พ่อใหญ่จะว่าคือพ่อบ่นี่
ข้าวโพดเด้อครับข้าวโพดเครื่องฟัก20โอ้เครื่องฟัก10 บาท
ข้าวโพดเครื่องฟัก10 บาท
มันตื้อเต็มฟัก20
โอ้ปลานางไหมมันเนี่ย
สวัสดีทุก
โอ
ปลานางปลา
้
ดวงตานะคะสวัสดีสี่ดวงตาจ้า
นาง ปลานางครับปลานางได้5 ตัว ปลานางเล็ก บ้านนี้ขอเดียว20
อยากไปลงปลาจ้าป้าแมว
ต้องถึงมาแต่ไม่เด่น
นะครับจอบอลนี่ครับ
มาชม
ขึ้นมาตัวใหญ่ใส่บุ่มเลย
แหลงปลานะคะเบิ่งในเขาแล้วสิปาน
ไปไม่ได้ท่าสวยอีกคนครับโอ้โห
กลางหนองเลยค่ะ
อุ้ย มายังมาคือดีแห้ง
เฮ้ย ดินแห้งมานะ ฮึบ เอาหมุนหมุนหมุน
โอ้ยหมุน
<laughs> โอ้ไปเลยไง
โอ้ยมีประตูบ่นั่น
ออกไปแล้วพุ่น
อุ้ยหุ่น
ออกกระตาหัวมันเถอะ
โอ้เสียดายพุ่นบอดแห้งมีม
ปลานางครับ
ปลานางขึ้นมาอีกแล้วนี่ปื๊ดปลาตองก็มี
ปลานางครับ
แม่มนี่แหละครับ บ่ปลาธรรมชาติปลานั่ง
ปลานางครับปลานาง
โอ้ปลาเป็นราคาต่างหากวะนี่
พี่น้องเอ้ยหลานข่อยมา
อีปลานาง
อย่าหยับมาเด้อ ผิดกันได้บัด
บาทนี้มีแต่ตัวใหญ่
ว้าว
นี่แม่ปลาธรรมชาติสุดยอดเลย
โอ้ปลานางใหญ่ปลาตอง
ไผเป็นไผบัด
ว้าว ว้าวว้าว
ขายตลาดก็โลละ400ขึ้นนะครับปลานางนี่
แม่นครับแม่นนี่ดี ครับโอ้ยเบิ่งในปะนางข่อยไหม
<laughs>
ยายเผาได้ปลานางบักหลายโตเลยล่ะ
รอถามหน่อยครับสั่งตรงนี้
ว้าว ป้า
บ่พอที่ดอก
พุ่นพุ่นพุ่น พี่น้องเอ้ย500คุ้ม คุ้มตั้งแต่บาทแรกเนาะพ่อใหญ่
แม่น
500คุ้มแต่บาท
เอ้ยแต่ว่าข่อยที่ปลดบ่
ไอ้ปลานาง <laughs> หรือครับ
ผู้ใดมาถึงปะนางมาปลดน้ำข่อยเด้อ
ทางพุ่นกับปลดอยู่ครับ นี่ฟังกับปลดอยู่พุ่น
ผู้ใดบ่ได้ปลานางมาเอาทางพี่
ละกี่หลายๆอ่ะ
ปลาตอง
ไอ้ตั้ม แหที่ปะนางหลาย
ไม่แม่ใหญ่ขึ้นเดียวปืด
แหพิงก็มี แหพิง สีชมพู
เอ๊ะพุ่น
โอ้ยถ้าเก้าเส้นหามาเอาปลาปีกไก่ว่ะ
<laughs>
ว้าวดูสิลูกนั่นน่ะ
พุ่นพุ่นพุ่นปืดเงาขึ้นขาเยกผ้าอยู่พุ่น
เว้ย
ป
ปวดมาแล้วหรอกื
ด <laughs> ถือหลายโปดหลาย
อีกหลายปวดหลาย
คนหลาย ถือหลายปดหลาย
<laughs> โอ้ถือหลายก็จมบ่นี่
ถือหลายก็จมเห็นว่าเราพอท่านได้บ้านอีกอยู่เนี่ย2 บาทค้ำบัตร
สมบัติคำ
พุ่น
2 บาทค้ำบัตรกดบ่แล้ว
เขาเจ้าว่านไป3เที่ยแล้วท่านเลี้ยวอยู่นี่อู้ปลางามใส่งามนี่ครับ
300ครับ 300โลหนึ่งนี่แหละบนตัวเดียวนี่
ปลานางปลาเนื้ออ่อน
ขอตัวไปเยี่ยมเพื่อน
ปีกายก็ขายนี่2ตัวได้ 900มันท่วมต้องการนะปีกายนะ
จ้า ค่ะคุณพิชยา ขายเลขเบิดแล้วบอกค่ะ
นั่น
ปีกายท่วมต้องการบาทนี่ทุ่มมาบ่อึดเงินเนาะ
คุณภาสอนสวัสดีนะคะ จ้าหมานอยู่ค่ะ
แต่ปีไก่น้ำไหลกว่านี้เด้ขนาดสงกรานต์ก็ได้
ทำนี่ล่ะทำกันนี่
16 แพร่เด้อค่ะพี่
เพียงอุ้มหมดเด้
แพร่
บ่ทำกันนี่ล่ะ
เด้
หารจ้า
16แพไปละ500
แพร่ละ500หารกันลงนะคะไม่ได้
หนองหานครับหนองหานหนองหานร้อยเอ็ดครับบ่หนองหานอุดร
น้อง
หานใกล้ๆนี่ล่ะ
อุตพงศ์
โอ้ ยปลาจอกหาไม่ทองแห่แห่
อุตพงศ์เหมือนน้องแค่
บ่ทันเหลียวอยู่ครับ
วางบ่าย 3ก็จะตึกบ่ระบาด
จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อย่าไปมาได้ถุนนี่
ตึกสามเที่ยแล้ว เจ้าของนี่ตึกจักเที่ยอยู่นี่
กำลังห่าว เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งห่าวขึ้นห่าว
เอาเขียนๆครับบ่มีสะดุ้งเลยครับนี่
สามดวงตาจ้า
ไม่รับสะดุ้งครับพี่น้องครับพี่น้อง
ไม่รับสะดุ้งพี่น้อง
แม่น กระจอกคัก
นะครับหลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงครับ เพิ่งปลดแล้ว
มาต่อมา
ปลาแดกจอบบ้อนครับ
จัดไป
เสียงดังฟังชัด
โอ้ยบุยแพ้อะไรไม่ข่อยแน่ตาย เอา
ครับท่าสวยครับ เออหัวดีพุ่นดวนเราพุ่นโอ้จอมสีก ไป
วานบัดเดียว
จอมสีกครับจอมสีก
ครับ16 ผืนเด้อ นั่นไม่ทางหลังเจ้าแม่ไง โอ้บ่ถือกับบัน
เตียงถึงไหม
ได้มานั่งพ่อตัวบ่
โอ้ขาวขึ้นมาเลยพี่น้องมีม
โอ้ยบ่มีปัญหาเลยบัด
พุ่น
บ่มีปัญหาจักตัว เอาไหม
เอาบ่เอาบ่เลย
บ่มีปัญหา
ไม่มีพนังประสิทธิ์มีม สปอร์ตซ้ำใดพี่น้องครับผม ตัวนี้กับเขาอยู่นี่คือเอาเราบ่ไปใส่นี่
แม่นเสียบเงี้ยลอย
อึ๊บ
นี่เหมือนบ่อนนี่
ไปเลยครับปลาเต็มแหบ่ปลดครับ สปอร์ตซ้ำใด แล้วละมอง งามไหมอะไร ฮึบจอมสีกมีปลาฟงออกอย่างเงี้ย พุ่นน่ะ
โดดคักโดดแน่
บ้านนี้มองสิได้หลายเถอะเบิ่งมื้อนี้
โดดคักโดดแน่
พี่อาปะนางแม่ฟังเนี่ย พี่น้องครับ
ว่าถือว่า
เอาครับห้าวห้าวห้าวอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
พลิกสองเทียงบ่ได้พ่อโลอยู่
อึ๊บอันนี้ยังขาวๆมือหลายกว่าเก่าครับพี่น้องวันนี้ มีพุ่นปะนางอีกแล้วถือปะนางอยู่บัดนี้ ปลาตองครับ ปลาตองปลานาง เอ้ย
ปลาไม่เป็นข่อยคักใช่ป่ะ
เสียบเงี้ยร้อยอีหลีน่ะมันนี่ได้หลายกว่าเก่า ไป
ครับ โอ้ยกระเบื้องข่อยเนี่ย
โอ้นั่นนางใหญ่เลยพุ่น
บ่ไหวดอก
<laughs> บ่ไหวหรอก
มันถือหลายเกินโพด จ้า โอ้ยบ่ดอก ไปหาตึกไปนั่งก่อนดอก
ปลดครับปลดปลด
เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วปวดขาแล้ว ไป จ้าปวดขาแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว
จ้าหลาย
เออนี่มาปลานางปลดท่านแล้วอยู่พุ่น
พี่น้องเอ้ยผู้ใดมากับผัวนับทุ่มลงแหเด้อ16 ผืน ว่าท่านเพิ่นเอาเปรียบเฮาดิ ออกมาหน่อยแห่บาด
ครับ ตึกเลยครับ บาดนี้พี่น้อง จอมสีครับ ฮึบ มีจักศอกแตกไปหมดขาดจอม
จัดไปครับ จัดไป
เออ พุ่นน่ะ ฟงออกแดงๆ อยู่
ครับ โอ้ย ลูกเอ้ย แหแบบไหนนั่น
นะครับ ทั้งหมดก็ปลดอยู่ครับ
นี่ปลานางพอโตปะเนาะนี่
ฮึบ ฮึบ ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น ลุ้น
จ้า
ฮึบ นี่ดี โอ้ บ่ตอง <laughs> ขาวจากผ้าอีกแล้ว
โอ้ย ปลาแง่งข่อย
ได้ทุกบาทเนาะ ปลานางไหม นี่ปลานางถืกทุกบาท
ถืกอยู่ครับ บ่หลายตัว
ฮึบ
โอ้ย
มันนี่สองตัวพุ่นนั่น
อีกสองตัว ปลานางอันนี้ตึกๆ เนี่ย
เออ ขึ้นมาอีกแล้ววันนี้
ปลานางอันนี้ตึกๆ นี่
มีหมกใหญ่เลยวันนี้ตัวนี้ แดงยังเครื่องเลย
มันว่าฟังได้ก็มาฟัง สิไปแพ้
คือวันนี้สองตัวใหญ่เลยมาตัดปลานาง
บ่เห็นง่ายเด้ปลา
แม่น โอ้ ตัวนี้ใส่นี่งาม
ใส่สวยๆ 6 ตัวโล
ไปเอาปลาขึ้นมาขาย เอามาขายนะครับเด้อ เพิ่นถ่าซื้อปลาอยู่นี่
จอกบ่ใหญ่เนาะ ปลาจอกเนาะ
ปลาปึงบ่เห็นขึ้นนะปีนี้
บ่ครับ ปีกายผมได้สองตัว นี่ ปลาปึงแก้มดำอะ ขายได้ตัวละ 300 ปลาโลกว่าเพิ่นซื้อไหม
ปลาปึงก็ 200 อยู่นี่
มันท่วมสงกรานต์เนาะ ปีกายเนาะ มัน ครับ เอา
ครับ เล่มอยู่นี่ครับ
มีแต่เอาของ
นี่ปลานางขึ้นแถวนี้ครับ
เอามาไอ้ตั้ม โอ้ย เจ้าอยู่แพ้ เจ้าก็เจ้าเปรียบข่อยคักหลาย เสีย 400-500 ทากันอยู่ มา สอง
อึ๊บ เอา <laughs> ยึกยัก
เดี๋ยวตัวเหลี่ยมเป็นไหน
โอ้
นั่นปลาบ่อนไหม
โอ้แม่ อึ๊บ เอาไหลมาทางนี้แหละครับ ปลานางมาพี้แล้วปะนี่ จอมสีก อึ๊บ มีม ครับ
บ่ให้บ่ให้
ห้าวครับห้าวห้าวห้าว
บ่ครับ
ตำตึกตำตึก
โอ้ย จังได๋บ่เห็นปลาตัว
เออ นั่งอีกแล้วนี่
เอ้ย ได้ตัวเดียวน้อย
นั่งอีกแล้ว นั่งอีกแล้ว หนึ่งตัว สองตัวแล้วก็เห็นเลย
อันนี้ปลานั่นนี่ครับ ปลา โอ้ นั่งอยู่ นั่งน้อย
คุณ
ก็เที่ยวหาที่มาติดกับว่าข้าเนาะ นั่งตำนี่ เป็นปลา
เอา 5 โล 100
โอ้ ซื้อแล้ว ขาวจากฟ้าขึ้นมาอีกแล้ว มีบ่
ตายบ่ข่อย โอ้
โอ้
สิซื้อนำตาเฝ้านี่ 5 โล 100 นี่สิเมียแล้วนี่
เฮ็ดจังไหนข่อยสิไหว
โอ้
โอ้ย ฟังกันนั่งบ่อยู่
เอ๊ะ ปลดแล้วไงบ่นอนเนี่ย
ก็ทำงานตัวเนาะ ของแท้เนาะ
โอ้ บอลอยู่กัน ฮึบ จ้วก พี่น้อง จอมสีก จอมสีกอีกแล้ว พุ่นฟงก็ขึ้นปลาหน่อย
ไปแน่ ตำ
พุ่น ปลาหน่อยฟงออก มาลุ้นตอนห้าวครับพี่น้องครับ กุดตะพงครับ บ้านหนองแค ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไม่เป็น